นี่ครัวแคมปิ้ง อันนี้ก็บักบักพริก คนรวยเขาจะซื้อบักพริกเบิ่งเด้อนี่ นางมากก็ได้งะอังสิละจ้านี่ หม่องนางบ่มีคิดเบิ่งดูเนี่ยก็
หอดเลือดแกแห้งพอดีเนาะ
แห้งพอดีนางมากับเขาเจ้าเนาะพี่น้องก็เฮ็ดจังไดก็บ่ได้เด้อดเอาแหละ ยามยามอยากงะผัดบ่ได้งะยามบ่อยากงะผัดได้งะโอ้ย
นากระซิน
แต่ต้นก็น้อยสองหรือสาม
สอง
สองแม่เอ็มม่าก็ว่าอยากเอาอยู่แต่ว่ามันบ่มีหม่องใบ <laughs> มาใกล้เขาแล้วนี่สนามบินจะมองตึกสูง สนามบินทนแหม
อันนี้โรงแรมโรงแรมลาดิสันโรงแรมซาสอันเนี้ย
อืมโอ
สนามบินก็เลยเข้าไป
โรงแรมศาสตร์สนามบินอยู่ทางพี่เหรอ ไม่เคยมาคืนหรอกมาพี่น้องสนามบินอยู่ในเมือง ป้าน้อยได้รถป้าน้อยส่งให้แม่แล้วแม่จะส่งให้หนู
อย่าส่งวิดีโอให้เอมม่าส่งแต่บิลเดที่
รูป ส่งแต่รูปเหรอ อืมวิวงาม
มันจะเต็มเหรอ
บลูออกเด้ของมันกันกับที่ได้คือเฮานี่แหละ อันนั้นข้าวบาเล่เด้อจ้าเอาข้าวบาเล่กำลังเขียวๆเห็นบ่นั่น อืม สิเห็นตัวบ่เนาะ อันนี้ก็ข้าวบาเล่เด้อนี่เรืองแล้วนี่จังหน่อยก็ได้เกี่ยวแถนบ้านแถวบ้านแม่มากก็มีคือกัน อันนี้ผัวไอ้น้อยนี่ยืนอยู่นี่
ผ่านผ่านถนน
ไปเอาผัวข้ามถนนไปน้อย เนี่ยอันนี้เรืองแล้วใกล้ได้เกี่ยวแล้วใช่รถเกี่ยวคือรถเกี่ยวข้าวบ้านเฮานั่นแหละ บ่ได้ฟาดคือแต่สมัยก่อนคือบ้านเฮาหนา ฟาดบุบฟาดบุบเนี่ยบ่แมนเด้อ แดดก็อยากออกเมฆก็อยากลอยน้อยๆโอ้ จะแวะไปเบิ่งมองอันผัวไอ้น้อยเฮ็ดงานก่อนน่ะเด้มันเฮ็ดงานเขียนหลายๆนี่บ่นี่ซี่ไปทางไหนน้อยนิ้วมือกู <laughs> เข้าป่าเข้าดงได้นั่นล่ะสิไปหมองนี้ละ
ตอนพ่อป่าจะเดินมาเกาะสายนอกทาง
ฮอดแล้วฮอดแล้ว มองนี่จอดเฮลิคอปเตอร์
ข้างเทิงสุดอ่ะ
คันเทิงสุดนี่มองเฮ็ดงานเพิ่นแล้วบัดนี้ฮอดยามเขาเจ้าจะลากออกไปข้างนอกมันบ่น้อย
ใช่พอเขาประกอบทุกอย่างเสร็จประกอบ
อืม
อุปกรณ์ที่เขาจะดูดน้ำมันเสร็จเขาก็จะลากลงไปประกอบตั้งกลางทะเล
อืมเอาอย่างก็เอาเรือเรือลากป้าเรือสิบ่ลำใหญ่ว่าซั่นบ่ต้องแห้งได้เรือนี่
เรือลาก สิสันตัว
เบิ่งลากเข้าลากออกแหม
นะ
Mm, klarer du å skru av airconditionen baki?
อันนี้ก็เรือเรืออีหยังน้อยนี่
ร้อนล่ะ เรืออะไร
เรือเวลาแบบ นี่อย่างเกิดขึ้นนี่สิบ่เรือสีส้มนั่น
Hallo?
ที่รักไอ้น้อยเห็นบ่พุ่นโบกมือบายบาย
สิลงสิลงมาเว้าน้ำเมียอยู่ข้างนี่นะเนี่ย
อืมอยากลงมาเว้ากับเมียไฟสิบ่สอดบ่บ่มีสตรีมติ
อืม
เพิ่นอยากมาเว้าเมียมันเมียสิเมื่อแล้วเขา
โอ้
เอาเตามาให้น้ำกินเมื่อคืนนี่บ่พอเนาะพ่อใหญ่เอ้ยยังสิลงมาคุยกับเมียเราก็ได้
ดีดีดี
อัน แล้วก็เฮ็ดงานในนี่บ่เนาะเวลาเขาลากออกไปแล้วก็ติดไปกับเรือคือกันแม่นบ่
อามือลากนี่เขาว่าท่านแน่ใจว่ามันสิไปพอมันเป็นช่วงหยุดพอดี
โอ
ถ้ามันช่วงบ่หยุดมันต้องลงไปน้ำเรือมันต้องลากไป
้ เออ คักเนาะ เดี๋ยว
Den og to toalett og slik.
อือฮะ
อืม
เหมือนตั้งระบบนั่นล่ะ
เตี้ย
เช็คของนงของน้ำน้ำไหลดีป่ะ
Hei, hei.
อ๋อกูไหนไปกล้ากูกูกล้าไปจับกูละย่าน
โอ้ ยจุบพอมาได้ มาเยี่ยมพออยู่ห้อง น้อยมาเยี่ยมพออยู่ห้องกลาง
Hanskene er ikke ren, Irene.
อาร์สเลยไม่ต้องจับ
Det er jo store vanntanker der, vet du, så vi skal ha vann til, til do og til oppvaskmaskin og
กูมั่งไงอุ้มบุเนาะกูมาอยู่ไปแล้ว เนาะ
Nei, akkurat nå er lunsj, så det er mange som går det forhold på byen og restaurant.
โอ้ อือ
อยากจุบล้ากันก็จุบบ่ได้หรอกพี่น้อง มันคาเล็กอยู่
Det der, da.
พอแล้วล่ะเมื่อคืนนี่ก็ได้ นอนสองคนนั่น
Ja, ja.
พอละแล้วไปเฮ็ด งานล่ะ
Fare hjem nå, da?
มันอย่างน้อยสองทับสิบเอ็ดหูคืออะไร
Det går ikke an det nå.
เกี่ยว กับการ
R P B P
เหรอ
เอ่อ Hva betyr to elleve hjul P?
H D B heter plattforma, og to, to elleve nummeret på feltet. Alle, alle offshorefelter har eget nummer.
อ๋ออ๋อ อ๋อ
หัวน้อยไปเฮ็ดงานอย่างนี้ก็ลงมาหาเมียได้
Akkurat samme som husnummer eller bruksnummer.
อืม
อยู่ข้างบนเราลงมาหา แล้ว
Hud B นั่นซื้อมันว่าสั่น
โอ
ซื้อข้องแพลตฟอร์มตัวนี้ซื้อมันสิ
ฮุด
Irene?
มี
โอยาฮุดแบะ
อืม
Irene, kom hit.
สองทับสิบเอ็ดนี่
ไปดูพ่อจะบอกอะไร
ตำแหน่งที่เขาสิลง
ยาวัน
Ser du båten der? Som henger på skrå der?
อันนี้แหละกูถามนะน้อยอันนี้แหละกูถามนั่นอู้ร้านน่ะ
โอ้รีโบทได้เนี่ยอ่า มึงกับลงมาค่ะขี้ข้าใส่เกลือ
อู้ร้านบดน่ะ
Ser du det? Det er livbåten. Så hvis det blir, hvis vi må, hvis vi må rømme, så går vi inn i den båten der, og så sklir den over slik, og så stuper den tretti meter ned i sjøen
อ๋อ
น้อยมานี่ มาจับโอ้ยคนมาเขา
gjennom lufta.
สิมาบ่ถือกล้อง
Så lander den med en
เดียว
ไปได้อยู่ไม่ได้เกี่ยวเขา
บ่
Ja.
เขาให้ท้ายได้อยู่ พอเขาก็ว่า
Og det båten oppå der, det lander vi med helikopter.
มาบ่
Helikopter der.
อ่ะน้อยน้อยมาบ้านถือเห็นไหมถือไปทาย
อ๋อไอ้บ้านะ
เออไอ้พวกเบ้าเออเลื่อนเอาเลื่อน
อูรังส์
Den livbåten der er elektrisk motor på.
รีโบท อ่า
Samme som i B M W i tre batterier.
เรีย
ไหนอ่ะ
ทักทัก
Nei, det vurderer jeg.
ลาสตบิน
จ้ะลาสเตอร์บี
บ้านเขาเรียกอย่างเหรอรถสิบล้อ
รถสิบล้อแล้วรถลากสิบล้อ
ให้เจ้าเห็นบ่อันนี้ไอ้น้อยว่าบ่ได้เอาเรือมาดึงว่าซั่นเอาลัสตบินลากไปลัสตบินก็คือรถสิบล้อบ้านเฮาบักใหญ่น่ะแม่เนี่ยเนี่ยอันใหญ่ๆเห็นบ่นี่ลากไปจะไปฮอดทะเลได้จังเอาเรือใหญ่มาลากลงไปป๊าดลัสตบินนี่ต้องแข็งแรงขนาดน้อย
เออเออมันเป็นสองสามขั้นบ่
Men nei, den her skal stå tretti meter ifra sjøen, nei, så over hav, over havflata.
ป๊า ด
Pappa, er det ikke redd for det?
Understellet, vet du, den er allerede montert på, ut på, ut på Harald der. Så står der og venter på plattforma.
Pappa, er
เรียนอ่ะ
ขามันรอแล้วว่าสั่นขามันเขาตั้งเสร็จล่ะ
อืมจะขา
เขาลากไปหอดสตาร์วังนี้เขาจะไปซุบใส่ขามันนะ
จะขา อืมคือสิซุปคักเนาะ
ซุบใส่ขาซุบ
ไปถึงแล้วสุบลงเลยใช่ไหม
ซุบลงเลยขามันรอแล้ว
อื ม
Lange foter, sytti meter lange foter, eller sytti meter dypt vann.
อันเทคนิคเจ้าบอกคือเมือง ไทยบ้านไทยเฮาเนาะเทคนิคพวกฝรั่ง ไหม
Og så stikker den tretti meter,
ทันสมัยทันสมัย
den blir stående tretti meter over sjøen.
อื ว่าบอกลูกเราดีนะน้อย ผัวกูไม่ได้บอกเด้เราไม่ได้บอกจังซี่เด้
Ja, seriøst det.
สังเกตอันเราพาเอ็มมาไปเบิ่งหม่องเราเฮ็ดงานก็ซื่อๆอยู่
Ved siden av.
เออ
<laughs> Det er ikke så høyt oppe, det er bare tretti meter fra sjøen.
นั่นน่ะ
Nei, jeg må bolle deg.
เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยว
Ja.
Nei, ok da. Hva jo bedre ferdig spise, eller?
Det her er jo kjempelita plattform, Irene. Den plattformen som vi bor på der ute er mye større enn det her.
ผลยังอยาก บอกลูกต่ออยู่
Ti ganger så stor som den. Det er veldig lita.
เรียนนะหนูอยากยกเบิร์ที่นี้ไหมวินดูอิเชียวินอิเชียยกไปฮะ
Nei, jeg skal jobbe på skole.
สิเป็นคู่
นายนายนายดูโมสนินหมดเอ่อเอ เล่แบบนั้นตัว
Johanna skal,
Irene?
Johanna skal jobbe på skole, Karoline skal jobbe på skole, og Irene skal jobbe på skole.
เพื่ออะไรก็ ปะปะซะ
Irene, du tjener dobbelt så mye med å jobbe på en slik plass som å jobbe på en skole som lærer. Kanskje tre ganger så mye.
นั่น วุ่น
Tror du det?
Jeg vil ha det gøy.
Ja, men det her er gøy der. Veldig gøy.
อยากได้อีหยัง เกยซื่อๆลูกบ่
Hva heter det der, der, da?
Jeg eh,
ได้ใจพ่อใจแม่อีหลีเนาะอยากได้อี หยังเกย
gjør alt mulig rart. Ser du krana der? Der er det en kran som kan løfte ting. Du kan løfte den her her. Du kan løfte så blå der. Du kan løfte om bord. Så setter vi det opp og ned fra båter.
กูย่านไฟสอดกูบ่กล้าจับ อีนี่ลงมาจับเลย
Styrer du krana?
Og alt som vi, nei, jeg er ikke kranfører, men jeg, jeg står nede og kaster kroken, krankroken på, av og på.
Jeg må ha balle til ny! Det var litt
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
Blant annet der.
ลิเชียดเลยจะน้อย
Og så sitter jeg på kontor mye, bruker datamaskin.
ไม่เช่นนะกดแพงเฮ้อโดยพระป่าสาดินพระป่าสา
Og så driver vi og kjører pumper og pumper olje og vann og alt mulig rart.
อีอ้วนมันก็ฉลาดนะ น้อยบ่เฮ็ดแต่ว่าสิเอาผัวเฮ็ดอยู่ นี่ บอกผัวมันติดต่อลูกเขยไว้เด้อ
Det, det
Nei.
ติดต่อให้น้องอ้อยน้ำแน่
er å lære
คนเฮ็ดงานอยู่นี่
barna
ขี้ไล่ก็เอาอ้อยว่า
Kan det være
แม่มันว่าเรา
Så styrer jeg alle som skal jobbe her, så jeg, jeg er med å bestemme hva det er lov å gjøre og ikke.
เฮ็ดไปทั่วที่
Folk, folk
บ้า
som skal jobbe, hva jeg må gjøre.
โอ้ ย
Jeg driver med nå.
โอ้ เมื่อนะ เชื่อรุนแรงไหน
Ja, vi kan,
อีจ้ะ
โอ้ยอ่ะ
vi kan snu nedpå der.
โอ เค
Og kan kjøre ned og snu.
โอเคคือสโนเกส
กดกดให้เบิ่งหุ่นอ่ะเอ้ย
<laughs>
อยู่ได้ได้ได้เด็กกระแดดมาหมุนสันสมอ หุ่น
Ja, jeg, jeg har hjelm, vet du, så den her, den her at jeg kommer ikke på.
โอ้ยอ่ะโอ้ยอ่ะไหนได้นุกอีนัดด่ะอีอีกัว
Pappa, pappa,
แท่งอีฉันเขาก็แม่
pappa, pappa,
คำน้อยคำ
pappa, pappa,
Pappa, hvorfor er det så mange kraner?
pappa,
เลียนาจุ๊บพ่อหน่อยเลีย นา
Det er tunge ting.
pappa,
เลียนาจุ๊บพ่อได้ไหม
pappa,
จุ๊บพ่อหน่อย
pappa.
จุ๊บเลยไหมน่ะ
Ja.
Hva er piggtråd?
Hvis jeg vil inn, men eh,
Jeg må jeg ha bolle.
ดูพี่อ้วนคุยกับพ่อเขาก่อน
sånn, sånn som i fengsel tar jo han bare til å gjøre dobbelt høy opp, og så er det piggtråd oppå der.
Jeg har bolle den i.
แต่เธอซาตูเบียนะเมสัว
Nei, eh,
อย่าเสียงดัง
neste år eh, kanskje, ja.
ไม่น่า รักนะ
ตรงนี้ ล่ะ
Men ikke å bygge, da. Men jeg må starte et prosjekt.
ไม่ น่ารักนะลูก
โอเคเอ็มมาเอาตรงนี้
Planer. Så bygger jeg kanskje over.
อย่าพึ่งเอม่า
คือเขามาไอ ซิน
Eller, det her, det her starta prosjektet allerede, tenker jeg.
เรียนน่ะทำอะไรโอ้ยพี่น้องมึงมึงลูกอีนี่มันบ้าอีหลี
Men det blir stor plattform, ikke sånn liten som det her.
มึงแก้มมันนะมันหนักแก้มมันนะ
Så det blir ikke småting vi skal drive da.
มันขึ้นแบบยืดแก้ม
Det blir på Valhall.
เรียนน่ะมายืนตรงนี้หน่อย
Ny plattform på Valhall.
มึงมึงแก้มมันมันจะสั่งขึ้น
Så da må jeg gå tilbake til produksjonen, skal jeg være der.
แก้มนะ หนูน่ารักจัง
Det må
เต้น TikTok ให้ป้าเข็มดูหน่อย
ก็ดูเฟซแต่วีมันนี่ก็ได้
TikTok เขาทำยังไง
Jeg vet ikke.
TikTok นะ
Hvis ikke greier brannlagstesten, så er det kanskje nei til det.
โอ้ เขาเต้นอย่างนี้เห รอ
Jeg vet astma, vet du.
Renegade,
เออ
Legen sier jeg får ikke lov å være med røykslukker.
renegade, renegade, renegade.
Når du har astma, så er det vanligvis ikke lov. Han Brede måtte jo slutte som røykslukker, han.
อืม
Hvorfor det?
Ja, nei, ok, nå kjører vi. Vi må bruke litt tid på IKEA.
พวกอี เกีย
Huske litt ting og tang.
อีเกียคือกูเนี่ยไหมอีเลน่าบ่ เข้าใจอีเกีย
IKEA ting og tang. Det
จุบแล้วแน่พอแล้วดีใจแน่ไอ้ห่ามึง
Liksom klem sånn.
อืมเพิ่นจะกอดพ่อเพิ่นแน่เนาะ
Krem.
จะกอด
Vel,
โอ้ย
snakkes vi.
ฮะแดอีวินก็ช้อปปิ้งมาซั่น
Ha det, pappa. Ha det, paps. เราจะไปช้อปปิ้ง
จ้า
เราจะไปช้อปปิ้ง
มาถึงอีเกียแล้วเด้อสิพากันเข้าไปเบิ่งข้างในบัดนี้นะมาสั่งอาหารกินก่อนขึ้นมาบนอีเกียชั้นสองหนูจะเอานะไป
ไม่เอา
เอาแล้วจะเอาอะไรนี่ไงข้างบนนี่ไงข้างบนก็มีนะเอ็มมาวัฟเฟิลก็มีนะวัฟเฟิลก็มีให้เอ็มมาเอา
เ
พริกวิงน่ะเห็นไหมกระดาษทิชชู่มาวางไว้น่ะเก็บเอาเลย
เอานี่ได้ไหม
ได้ค่ะเอานี้เหรอคะแนนบอลไหนอ่ะอย่าใช้มือไปจับเดี๋ยวเขาจะว่าเอาหนูคีบเองเป็นไหมอืมอืมอันนี้ให้เอมม่าเอาน้ำเปล่าเอมม่ามีอะไรอีกไหมทางเนี้ยไปไปเลื่อนดูวัฟเฟิลไม่เอาค่ะอ๋ออันนี้เขายังไม่ติดราคาอย่ามาลูกมันน้ำตกเอมม่าจะเอาอ่าแฮมเบอร์เกอร์ไหมล่ะ
เอ็มไม่รู้เอ็ม
เมื่อกี้เอาแต่พริกวิงไม่เอาแต่หมูผัดลืมเอาเชิดบนแหละมาซื้อเชิดบนแหละอีกเพราะว่าอาหารอยู่นี่มันถูกแต่ก็ลืมไอศครีมให้เอ็มม่านำก็เลยมาเข้าแถวใหม่แม่เอ็มม่านี่แหละเชิดเอ่อพิงวิกอันนี้ของเชิดบนแหลเนี่ยซื้อให้เอ็มม่าเนี่ยบ่แพงถูกเปลี่ยนใจแล้วบอยให้เอ็มม่าแล้วเชิดบนแหลเอาแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยให้เอ็มม่าเนี่ย ไปจ่ายเงินก่อนนะ เอาเต็มๆเลยนะลูกพากดเลยลูกหนูเอาเออนั่นล่ะเออเอ็มมาจะกดไอศครีม นุ่มช็อกอิส พี่เชดันนะ กดแรงๆสิลูกเนี่ยหนูไม่เอาวางเนาะเออกดกดกดทีเนี้ย นั่นเอ้ยก็หนูไม่เอาวางปล่อยเลยค่ะลูก โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอ้าทำไมหน่อยเดียวเอง กดสองครั้งได้ไหมนี่ ไม่ได้เหรอ <laughs> อ่ะพอแล้ว เอากาแฟจ้ะ เส้นนับแต่มันหมดแล้ว โอ้ยแรงๆหน่อยมันไม่เจ็บหรอก มันโบล้นดอก กดแรงๆค่ะกดอีกกดอีกเออปึ๊ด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  เอาเอากดอันนี้ หมดแล้วอ้าวไม่ใช่ค่ะอีกถ้วยใหม่ เส้นแน็ก แรงๆหมดแล้วเนี่ยแม่เห็นผู้หญิงคนนั้นมากดเมื่อกี้เนี่ยพอแล้ว แล้วนอน เอาเขียนให้แม่สิ ฝากอัน น้อยซื้อกล่องมาเมื่อกี้มาใส่กับข้าวไปให้ลูกให้ผัว ยินนี่มันถูกเนาะ ไม่ไม่ได้ก็ซื้อกินตลอดมันถูกดีเอาอยู่โต๊ะนี้เหรอ โอ้ยแม่จะย่างไก่อะ ไปสั่งอีกคนเด้อรอบที่สามแล้ว อันนี้รอบที่ท้ายสั่งไปให้ลูกให้ผัวนี่นะ แถวยาวอยู่จักหน่อยแต่ว่ากระโบดนดอกพนักงานก็เจ้ากระลายบริการก็ดียิ้มแย้มแจ่มใสคนเด้อ อันนี้ ซื้อให้ลูกให้ผัว จะมีหมูแล้วก็เชิดบนแหล อาหาร ของสวีเดน ของIKEAนี่เจ้าของเป็นคนสวีเดนก็เลยต้องมีอาหารสวีเดนเนี่ยเชิดบนแหลลูกสิ้น เนื้อ อันนี้เอ็มของเอมม่าอันนี้กินไอศครีม ของแม่เอมม่าเนี่ย นี่ซื้อไปให้ลูกให้ผัว บ่มียังฝากซื้อนี่ไปฝาก เฮ็ดอีหยังอิ่มบ่ อิ่มไอศครีมแล้วก็มาใส่ช็อกโกแลตแหละ ไปเรียนหากับป้าน้อยบ้านได้มาเนาะกับพี่อ้วน แซ่บบ่ อืมแซ่บบ่ล่ะ อืม โคมไฟไปแต่ญาติแต่ย่าน ใหญ่คุลุคุเล อากาศสลึมสลือ ขมุกขมัว ตกใจกับโคมไฟแต่ก็เก๋อีกแบบ ไม่สวยนะแต่ว่ามันเก๋เนาะเอ็มม่า เฮียอีกแล้วเฮียอีกแล้วประกอบเน็กสบอนเนาะ อืม
Plukke det man spiser kake.
กูเห็นแต่อัน
อืมอร่อยไหมนี่เนี่ย
คอมเมนต์ว่าสั่งเข็มกระเป๋าสวยไหมอย่างเนาะกระเป๋าสวยไม่จะใส่เนาะ
มึงเบิ่งมึงเบิ่งอยู่ใส่เฟซบุ๊ก
ขอความ
อย่า
สวย
ก๊อปเกรดเอมึงกับว่าได้ไหม
กูก็เลยหัว กูว่า
พูดน้อยๆแก้มไหม
แกอยู่
มาดามยืมโทรศัพท์หน่อย ไม่ลูกกลัวมาดามทำอะไรถามกูเมื่อกี้นี่
อืม
มาดามทำอะไรเหรอ มีอะไรกับมาดามเหรอกูว่า <laughs> ลูกก็ได้ เลียหน่อย
บ่เป็นหยังนั่งนั่ง
เลียทำไมหนูน่ารักจัง ฮะ พอกับแม่มึง ลามชีได้ออกกันนะเออเห็นไหมขนาดอ้วนยังอยากจะแก้มนอกนั่น
ดึงใหม่พี่อ้วนดึงลงไปนะ
เออป้าเข็มก็ชอบนะเลียเออ้วนป้าเข็มชอบดึงอย่างเงี้ย
Nei.
เป็นบอขนาด
อย่าทำอย่าทำน้องไม่ชอบ
ขนาดเอ้ยมันยังอยากดึงแก้มนะ
นั่น
Det lager en prompelyd. Og det er jo ikke her.
นั่นนั่นนั่น นั่น
มันเหยียดแห้งเลยนะลูก
เออน้องไม่ได้ตั้งใจอ้วนอันนี้อะไรให้แม่ดูตรงข้างๆอ้วนเอาอะไรไปติด ผู้สาวเนาะ คนติดสิวไหมเข็ม
เอออัน
คนไปซื้อแนวติดสิวเอออะไรใสๆ
พาสเตอร์น้อยๆบ่หรือจังไหน ก็เป็นสาวแล้วเนาะ
ไม่มีอะไรหรอกต้องดูดูตอนมันหลับเดี๋ยวแม่บอกให้มันหลับก่อน
อืม รับเขากับหุ้มเมือคือเก่าขนาด กินอาหารเสร็จแล้วจากIKEAซื้อของก็เสร็จแล้ว
เราจะไปเอาของที่ลืม
ไปต่อทั้งหน้า เราจะไปเอาสากที่ลืมจ้ะน้อยมันกินฮอดสากแม่มาที่ไปเอาแล้วครับมาบ่อยากไปดอกแต่ว่าคุ้มมันเพราะมันเป็นคนลืม <laughs> งาม
ว่าพลาดแล้วกูไม่ได้พลาดนี่
เนาะคันวันนี้จะจะคืนบ่ พวกฟุตบอลมา
มานี่เราไปลงนะ
นายเอาออกเยอะ
อายเขานะ
อายุติ
บอกเขาก็สิว่านั่นซุ่มนี่หืนเนาะเออแต่นายซุ่มบ่ฮู้จักตัวเฮาเขาก็สิว่าตัวเฮาหืน
แต่นายแต่อีนี่แม่ว่าจะ เออโพดเรือวะเตีย
เออ
ไปแล้วไปแล้วได้สากแล้วเมื่อแล้วบัดนี้นะ เดินทางกลับบ้านเราดีกว่าค่ะ
กลับบ้านหาสุดที่รักจ้าสุดที่รักรออยู่
จ้า อืม โอ้
เอเซกลับ